สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ห้องเรียนครูแก้ว ด้วยกระบวนการ Learning Process วิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยนางสาวกุลณัฐธิดา ห้าวหาญ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง
ความสำคัญของผลงาน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางกระทรวงศึกษาธิการได้ให้เขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งประสานงานกับโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละเขตพื้นที่ เรียนวัดสันติคีรีรมย์ภายใต้การนำของนายสันติศักดิ์ ผุดเอียด ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดให้มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สรุปได้แนวทางในการจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็นสามรูปแบบ คือ On Hand On Demand และออนไลน์ ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับความพร้อมของผู้เรียน สถานศึกษาปิด แต่นักเรียนไม่หยุดการเรียนรู้ ในฐานะครูผู้สอน ผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียน ต่างมีการปรับตัว และมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ได้อย่างทันท่วงที สำหรับการสอนในวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครูผู้สอนได้มีการสอนผ่านทางช่องทางออนไลน์ หรือห้องเรียนออนไลน์ ก็คือ Google Meet หรือ ไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนตามปกติ แต่มีนักเรียนบางคนที่ไม่สามารถหรือไม่สะดวกในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ดังนั้นจึงทำให้นักเรียนไม่ได้เข้าเรียนและไม่มีคะแนน รวมถึงไม่ผ่านการประเมินด้วยค่ะ
ประสงค์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อสร้างและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ห้องเรียนครูแก้ว ด้วยกระบวนการ Learning Process วิชาวิทยาการคำนวณ สอง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีความเข้าใจในเนื้อหาสาระ และมีผลการเรียน ผ่านเกณฑ์การประเมิน สาม เพื่อประเมินความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ห้องเรียนครูแก้ว
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามสิบ คน ได้เรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ห้องเรียนครูแก้ว เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้เรียนรู้ ทบทวน เพิ่มเติม และทดสอบออนไลน์ ผ่านเกณฑ์การประเมิน ร้อยละเจ็ดสิบห้า ต่อไปเป็นกระบวนการผลิตผลงานค่ะ โมเดลกระบวนการออกแบบนวัตกรรม ขั้นที่หนึ่ง Input ห้องเรียนครูแก้ว ขั้นที่สอง Process กระบวนการเรียนรู้ หก ขั้นตอน ขั้นที่สาม Output นวัตกรรมของผู้เรียนค่ะ
ที่หนึ่ง Input ห้องเรียนครูแก้ว
หนึ่ง ศึกษาหลักสูตร สถานศึกษาโรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ สอง วิเคราะห์หลักสูตรวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ เพื่อนำไปกำหนดเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้สู่แผนการจัดการเรียนรู้ สาม ศึกษาแนวคิดทฤษฎีและวิธีการสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites และ Google Classroom และ สี่ สร้างเว็บไซต์ห้องเรียนครูแก้วและห้องเรียน Google Classroom สำหรับนักเรียน โดยอัปโหลดวิดีโอการสอนแต่ละหน่วยการเรียนรู้ใบงาน ที่ สอง Process โดยใช้กระบวนการ Learning Process หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การประเมินระดับการคิดของผู้เรียน วิเคราะห์ระดับความสามารถในการคิดเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ครูเชิญนักเรียนเข้าห้องชั้นเรียน Google Classroom โดยใช้อีเมลของนักเรียนหรือใช้รหัสเข้าชั้นเรียน ครูสอนออนไลน์ผ่าน Google Meet โดยให้นักเรียนเล่นเกม เพลงสามดาบ ท้าทายนักเรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์ พยายามช่วยกันคิดหาวิธีตัดเค้กให้ได้แปดชิ้นด้วยการหั่นเพียงสามครั้งให้ได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ สอง กระตุ้นความตระหนักและแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งที่กำลังจะเรียน ซึ่งเป็นการอธิบาย เชื่อมโยงโลกในชีวิตจริง หรือพาออกไปสู่ห้องเรียน ที่ สาม วางแผนพัฒนาตนเองร่วมกัน โดยครูนำเสนอแผนการเรียนรู้ที่มีจุดประสงค์ในการเรียนรู้คืออะไร ผลปลายทางที่คาดหวังคืออะไร เพื่อให้นักเรียนเต็มใจที่จะพัฒนาศักยภาพ โดยนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ภูมิปัญญาท้องถิ่นและทำสตอรี่บอร์ด ขั้นตอนที่ สี่ ผู้เรียนลงมือด้วยการปฏิบัติจริง อาจจะเริ่มตั้งแต่การลองผิดลองถูกเองทุกขั้นตอน ค้นหาข้อมูล นำมาใช้ประกอบการทำกิจกรรม สร้างชิ้นงานจริง โดยครูผู้สอนอาจแนะนำวิธีการสร้างคลิปวิดีโอ โดยการสร้างออนไลน์ ส่งคลิปวิดีโอตัวอย่างในกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ ในเว็บไซต์ห้องเรียน นักเรียนสังเคราะห์และก็สร้างเป็นองค์ความรู้ในการสร้างคลิปวิดีโอ ส่งผลงานทาง Google Classroom ขั้นตอนที่ ห้า ผู้เรียนประเมินตนเอง ประเมินตนเองด้วยการพับกราฟในมุม
พอมาเริ่มทำจริงๆเนี่ยมันต้องมีกระบวนการวางแผนแทรกเข้าไปอีกคือก็คือรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่จะแทรกเข้าไปอยู่ใน
ด้วยดินสอขีดลงบนกระดาษเอสี่ ขั้นตอนที่หก เน้นย้ำซ้ำทวนชวนคิดต่อยอดองค์ความรู้ คุณครูประชุมออนไลน์ด้วย Google Meet ชวนคิด กระตุ้นให้นักเรียนเกิดการคิดวิเคราะห์ตกผลึก โดยให้นักเรียนนำสิ่งที่ได้เรียนรู้เหล่านั้นไปพัฒนาใช้ พัฒนาตนเองก่อนที่จะเริ่มเรียนในสิ่งที่ยากขึ้นหรือลึกขึ้น
ไอ โอ ทีเนี่ยมีอะไรบ้าง
หรือต่อยอด
รวมถึงมีกลไกอะไรที่ทำให้องค์ประ
จากองค์ความรู้เดิม
Output ผลงานนวัตกรรมของนักเรียน คลิปวิดี โออาชีพในชุมชน การตัดปาล์ม การขายปลา การกรีดยางพารา การซ่อมแซมเสื้อผ้า ความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารให้การสนับสนุน สอง ความพร้อมของผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ สาม ผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับนักเรียนในการดูแลเอาใจใส่
ที่ได้รับ นักเรียนสามารถสรุปองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง สอง เป็นกระบวนการสอนที่ฝึกกระบวนการคิด ใช้นักเรียนทุกคนเป็นศูนย์กลางของกระบวนการเรียนการสอน ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนมีความคิดและจินตนาการเพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้อย่างเต็มที่ สาม ห้องเรียนถูกเปลี่ยนเป็นสนามแห่งการเรียนรู้ที่ไม่มีรูปแบบตายตัว สี่ ได้นวัตกรรมใหม่ วิถีชีวิตการเรียนรู้แบบใหม่
การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ หนึ่ง มีการเผยแพร่ในเว็บไซต์โรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที เค อาร์ อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอง มีการเผยแพร่ให้กับเพื่อนครูและโรงเรียนในเครือข่าย เรื่องการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ห้องเรียนครูแก้ว สาม มีการเผยแพร่ทาง เฟซบุ๊ก สี่ มีการเผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์ครูบ้านนอก ดอท คอม ห้า มีการเผยแพร่การนำผลงานไปใช้ ผลงานได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลประเภทผลงานด้านการจัดการเรียนการสอนรูปแบบผสมผสาน ระดับดีเด่น ระดับเขตพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสองค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟัง และจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ